โอเคครับผมก็สวัสดีชาว Free Fire ชาวฟีฟ่าชาวคนห้าชาวพีบีชาวพอยแบงค์ชาวเลซิตี้กันด้วยนะครับก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับคือวันนี้นะครับทุกคนพี่เนี่ยก็จะมาทำคลิปอะไรรู้ไหมครับทุกคนคือวันนี้นะครับทุกคนพี่เนี่ยก็จะมาทำคลิปหนึ่ง หนึ่ง ROV กับแฟนนะครับก็คือพี่เนี่ยจะมาหนึ่ง หนึ่ง ROV กับนัทนะครับคือจริงๆอ่ะต้องบอกอย่างนี้นะว่าช่วงเนี้ยนัทเนี่ยมันเล่นแต่เกม ROV นะครับคือมันนอนเล่นแต่เกม ROV แล้วตัวผมอ่ะอยากรู้ว่า skill สมัยก่อนของผมเพราะว่าผมเนี่ยก็ไม่ได้จับ ROV มาประมาณ สองถึงสาม อาทิตย์นะครับซึ่งผมอยากรู้ว่าตัวผมเนี่ยมันจะโหดเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับแต่ว่าเมียผมเนี่ยได้เล่นทุกวันมันเล่นทุกคืนมันลง rank ทุกวันมัน rank ยัน Commander Con อ่ะคือมันเล่นจนแบบว่าสุดๆนะครับทุกคนคือไม่ทำอะไรเลยวันๆเล่นแต่ ROV นะครับทุกคนก็วันนี้ผมก็เลยจะมาท้าเมียผมเนี่ยมา หนึ่ง หนึ่ง แต่ว่าผมเนี่ยไม่ได้หนึ่ง หนึ่งกันธรรมดานะครับก็คือสมมุติถ้าใครแพ้เนี่ยต้องกินพริกนะครับทุกคนนี่เห็นไหมทุกคนคือพริกแบบพริกสดๆนะครับทุกคน แต่ก่อนอื่นที่ผมเนี่ยจะไปหนึ่งหนึ่งกับนัทนะครับเมื่อวานเนี่ยผมได้ดูการแข่ง เอ ไอ ซี สองพันยี่สิบเอ็ด ปีนี้เนี่ยทีมไทยทั้งสามทีมเนี่ยดูมีโอกาสได้แชมป์สูงมากๆนะครับปีนี้ก็มีทีมสุดโหดอย่าง เอ จี Super Play นะครับคือผมได้ติดตามในการแข่งเนี่ยแบบตลอดนะครับและก็ทีมยักษ์ใหญ่ของ KPL ลีกจีนนะครับ เอช โอ เค หรือว่าในประเทศไทยก็คือ ROV นั่นเองนะครับ ก็มาเข้าการแข่งขันของ เอ ไอ ซี ปียี่สิบเอ็ดของปีนี้ด้วยนะครับทั้งทีมไทยแล้วก็ทีมจีนเนี่ยสองทีมนี้ก็เก่งกันมากๆนะครับก็คือต้องมาลุ้นกันนะครับแต่ว่าผมเนี่ยเอาใจช่วยทีมของประเทศไทยนะครับทุกคน และทุกคนรู้ไหมครับว่าปีหน้าเนี่ย เอ โอ วี เนี่ยยังเป็นเกม e-sport ที่จะแข่งขันในฮังเฉาเอเชียนเกมด้วยนะครับทุกคนและพี่ก็ฝากทุกๆคนเนี่ยอย่าลืมไปให้กำลังใจทีมไทยในการแข่ง เอ ไอ ซี ครั้งนี้ด้วยนะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวเราเนี่ยไปท้านัดกันเลยนะครับ โอเคนะครับทุกคนตอนนี้ผมก็อยู่กับนัทแล้วนะครับก็คือนัทเนี่ยมันเล่นจนแบบมึง rank อะไรเดี๋ยวมึงลองขิงนี่มึง rank อะไร
Commander
โอ้ rank แค่นั้นนะแล้วจะมาบอกว่ามึงกล้ากับกูก็คือตัวเดียวกันตัวไหนนะ
ติ๋วเซียน
อ่ะกดเลย
ติ๋วเซียนเริ่มเกมแล้วนะ
อ่ะบอกก่อนนะแพ้แพ้กินพริกหมดนี่เลย
<coughs> ก็มาดิครับได้
หมดเลยหมดเลยนะ หมดเลย
อุ้ยหมดเลยไม่ต้องติดทีละเม็ดก็พอมั้งมันเผ็ดมาก
ไม่เอาแพ้แพ้แพ้หมดเลยอ่ะกินกดดิเอาห้าตัวพอเอาแค่ห้าตัวติวเซียนกับติวเซียนนะ
ได้
ได้มี skin หรือเปล่า
มา เอ้ามีครับ skin มีคร
กูเลือกแล้ว มาดิติวเซียนกับติวเซียันมาโอ้ยเอาเอาล้างสถานะมาด้วยแต่ผมต่อให้นะผมเอา
บ
flicker มา
เออ ก็มาดูกันว่า แพ้กินพริกนะ
ก็ห้าตัวเอาห้าตัวเลยห้าตัวเลย
พูดแล้วนะ ห้าตัวจบเกมนะ ไม่มีมาแบบแบบเองแพ้เขา
ไม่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 ขอไม่ขอไม่ขอคือห้าตัวปุ๊บแพ้เลย
กัน ไม่มาขอนะ โอเค
เฮ้ยอย่างนี้เห็นไปไกลๆดิ
เอ้ยเอ้ย มาดีหนีตาเหรอซาเหรอ เอ้ยทำไม skin สวยจังอะน้อง
<laughs> ธรรมดาแหละ
นี่เน่
กูเป็นแอดมินเกมนี้ไง
เฮ้ย
ไร
อ้าว
กูไม่ต้องเล่นล็อก <laughs> ห้าตัวพอนะ
ได้
เฮ้ย
อันนั้นนะ
อ่า
ตึง
ให้สอนบ้าออกอะไรอ่ะ
นี่
เฮ้ยกูจะตายเอาตายเอาเลยวะ
อุ้ยมานาเขาจะหมดอ่ะ
ตายสิ
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง
ขอดิ กูจบบ้านเลยอ่ะ
ห้ามจบดีห้าตัวไม่ใช่หรอ
เออก็ห้าตัวไง
เออ
เฮ้ยอยู่แต่หลังป้อมมาเบื่อว่ะ
เดี๋ยวดิมาออก
เล่นเหมือนเพื่อนกูอีกแก
มาละกูมาละ
โอ้อ่องเท้ายังยังเอ๋ออยู่เลยต้องให้สอนไหม
<laughs> เขาเล่นตามเขาเองอย่างนี้ได้ปะ
เออทำไรทำไรทำไรอ่ะทำไรไม่โดนครับอะไรทำไรอ่ะเฮ้ย โอ้ อุ้ย เฮ้ย
เออสิเอาสิ
คือผมไม่ได้เล่นทุกวันเหมือนคุณเหมือนเหมือนคุณนะ โอ้ย แพ้มาก็กระจอกอ่ะ
ห้าตัวครับ
โอ้ โอ้ยเอ้ย
โหลดช้ามากเลย skill ฉัน
ยังไม่ได้ฆ่ากันสักตัวเลย
ทำไม skill เขามาโหลดช้าจังอะคิง เฮ้ยอยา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  อยา
โอ้ยเอ้ย
โอ้
มาดิหนึ่งตัว
น่าเบื่อว่ะ
กระจอกไอ้กระจอกกระจอกมากๆเลยนะครับ
เดี๋ยวเปลี่ยน โอ้ยน้ำลาย เปลี่ยนรองเท้าแป๊บ
กูให้มึงเลือกเลยจะกินพริกหรือจะเอาบางอย่างเข้าปากตอนตอนวันเนี้ยกลางคืนอะเลือกเลย
เดี๋ยวเราไปดิวกันหลังไมค์ได้ไหม
<laughs>
จะไป
No one can withstand my charm.
จะไป
ทำอะไร
ไป จะไป
มาดิสองศูนย์เฮ้ยอะไรอ่ะนี่คือคนเล่นทุกวันเหรอพี่งง
ไอ้เขาได้เหมือนกันเขาได้เหมือนกันเย้ ไอ้เอ๋ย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 ไป้ไงจะป้อมกูขาดไปแล้วก็เลยแล้วหนึ่งตัว
โอ ไม่กูให้มึงกูให้มึงกูอ่อนให้กูอ่อนให้กูอ่อนให้
เดี๋ยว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 
ผมอ่อนให้คุณคุณรู้ไว้ด้วย นี่ขนาดเอาล้างสถานะมาใช้เป็นหรือเปล่าใช้ไม่เป็นบอกได้นะ
ก็มันยัง cooldown มันติด cooldown อยู่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอาของอะไรอ่ะให้สอนไหมเนี่ยเอาของยังเออเอออยู่เลยอ่ะ เข้ามาดิ เฮ้ยเก็บเลือดดิฝ่าอาจารย์อาจารย์
ช่วยลูกด้วยแม่ลูกเด็ก
เอออาจารย์
อือ
เฮ้ยเล่นอยู่เลย เป็นไงล่ะ โอ้เสียตีฟรีเลย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เอากลับบ้านไหมจะกลับไหม
โอ้ ยกลับไปเติมเลือดก่อน
นี่คือคนเล่นทุกวันเหรอ
ทำไมหรอ
เล่นได้แค่นี้เหรอ
แล้วก็เดี๋ยวก็ดูแล้วกันเกมยังไม่จบนะอย่าเพิ่งนับศพทหาร
นี่สองหนึ่งอ่ะนี่
เฮ้ย
บายบาย เหลือเหลืออีกสองตัวนะครับอ่าเหลืออีกสองตัวนะครับฮะไอ้สวยๆเหลือสองตัวนะครับฮ่าเอาพริกเม็ดไหนดีอะโอ้รู้คือพูดผมพูดตรงๆนะว่านี่ขนาดผมไม่ได้จับ ROV ฝีมือผมยังกอเลียนอะกอเลียน เจ็ดสิบเจ็ดจุดสองดาวอะมีแค่คนเดียวในประเทศไทย
อย่าพูดเยอะขอร้อง อย่าพูดเยอะ
และอีกอย่างองค์ Professor ผมยังไม่ลงนะถ้าลงมานี่นี่ยิ่งหนักเลยนะกูหลับตาเล่นยังชนะถ้าองค์ Professor ลงอะเฮ้อ
ก็
ออกมาดิ โอ้ไม่ออกมาคนขี้เปียกอะ
นี่ไงกำลังเดินอยู่เดินเดินเดินอยู่เห็นไหม
โอ้ออกของอะไรออกตัดเลือดเอาออกมาทำไมทำไมต้องให้ผมสอนน่ะ เฮ้ย อะไรทำอะไรผมไม่โดนเอออะไรฮะเอออะไรไปบายบายช้างน้อยบายบายฮิปโป
อ้า
บายบายช้างน้อยบายบายฮิปโป
เอ็งขี้โกงอ่ะ
ฮิปโป ไม่ผมขี้โกงตรงไหน
เอ็งขี้โก
ไม่ได้ครับไม่ได้ครับก็ตามนั้นครับตามสภาพครับนะ
ง โอ้น่าเบื่อว่ะ
เอ้ยกระจอกมากๆเลยอ่ะทำไมทำไมผมเล่นผมถึงไม่อยากเล่น ROV นี่ไงเวลาผมเล่นปุ๊บมันไม่มีใครชนะผมได้นักคงนักแข่งอ่ะกูบอกเลยนะกูบอก
มันไม่ ขอร้องอย่าเวอร์อย่าเวอร์ขอร้องขอร้อง
ถ้ากูไปแข่งอ่ะกูกูจะว่ากูจะเลิกทำ YouTube มาเนี่ยไปแข่ง ROV ดีกว่า ฝีมือกูแม่งยังเก่งทำอะไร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 ให้กูหลับตาเล่นไหมอะทำอะไรทำอะไรอะอะทำอะไร ทำอะไรอะทำอะไรเนี่ย อะตาย บ๊ายบาย นี่ปล่อยมือเล่นเลยนี่ นี่ผมปล่อยมือเล่นเลยนี่
น่าเบื่อว่ะ
นี่ผมปล่อยมือเล่นเลยเนี่ยเอางี้ดีกว่าถ้าคุณคิวผมได้ตัวหนึ่งผมให้คุณชนะผมเลย
โอเคได้
ผมให้คุณเลย
มึงดูตัวสุดท้ายกูชนะมึงแน่ไม่ต้องพูด
คือ กูให้มึงเลยกูบอกเลยว่ามึงไม่มีทางชนะกูได้หรอกร้อยเปอร์เซ็นต์กูการันตีเลย เบื่อว่ะนี่แค่หกนาทีก็ผ่านไปแล้วห้าตัวและจากตัวหนึ่งที่เขาได้ผมอ่ะคือมันฟุกอ่ะผมไปยืนให้เขาในป้อมอ่ะกระจอก
มัวแต่อวดเก่งไง
กระจอก
มัวแต่อวดเก่งไง
การทำอะไรทำอะไรอ่ะผมเดินโยกโยกแบบคุณก็งงแล้วอ่ะ เอาเดี๋ยว เอาเดี๋ยว เอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยว ตาย ทำอะไร ทำอะไรตีฟรีด้วย เอาเอาเฮ้ยทำอะไรเฮ้ยเฮ้ยทำอะไรเฮ้ย อ่ะอ่ะเอาดิกูให้มึงเลย นะ ไป
โอ๊ยน่าเบื่อไม่ได้แล้วเขาไม่กินด้วย
ยอมเลย ไม่ได้ไม่ได้
ไอ้ขี้โกงอ่ะ
ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้
ไอ้ขี้โกงเขาอ่ะเขาไม่กินเขาไม่กิน
ก็ตามสภาพนะครับ นี่ขนาดตัวเมนของแฟนผมนะยังยังสู้ผมไม่ได้ไม่ได้
ทุกคนช่วยด้ว ย พี่รักจ๋า
จ๋า
เฮียไม่อยากกินมันเผ็ด
จะกินแท่งนี้หรือจะกินแท่งนี้
จะกินแท้งนี้
อันนี้มันอาจเปรี้ยวๆขมๆนะแต่อันนี้อาจจะเผ็ด
ไม่เอามันเผ็ดอ่ะแต่เขาขอกัดแค่นิดเดียว
ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้
กัดมันเผ็ดจริงๆ
ไม่ได้ไม่ได้จริงๆอ่ะวันนี้คือผมอ่ะ
อ้าเผ็ด
อ่ะมามานี่อ่ะ
เดี๋ยวเขากินเองมันเห็นอ่ะเขาจะร้องไห้
ไม่เลือกเลือกเลือกเอาพริกเม็ดไหนเอาเอาเลือกเลือกเอาพริกเม็ดไหน
เอาเอานี่เอาแบบนี้
แต่ต้องกินหมดเม็ดนะไปกินให้คนดูดู
อุ้ยไม่เอามันใหญ่เกินเอาแบบนี้โอ้ยมันขี้หนูนี่
ไม่ใช่ขี้หนู
อันนี้อันนี้ไม่ใช่ขี้หนูเอ้ย
อ่ะมานี่มานี่เฮ้ยเหมือนกันหมดมานี่
เอ้ย <laughs> เขาบอกว่าสีเขียวมันจะเป็นพริกหวานหรือเปล่าเปลี่ยนสีไหม
กินมึงกินนี่กู
โอ้ยเบาๆหน่อยได้ไหม
มึงอะไรวะมึงกินไปฮึ
อย่า นี่ผมกูสักเข้าหมดเลย
กิน กินดูเฮ้ยกินกินกินต้องกินหมดแล้วกินเคี้ยว กินกินใกล้ๆเอากินอีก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 ไม่กินอีก
กินกินมากินมากินมาเฮ้ยเฮ้ย
กินมากินมากินอีกกินอีกกินอีกไม่ได้ไม่ได้อ่ะอ่ะเอาแค่นี้ก็ได้อ่ะเคี้ยวเคี้ยวเคี้ยวห้ามกินต้องเคี้ยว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 แล้วแลบลิ้นให้คนดูดูเคี้ยว
เฮ้ยเฮ้ย
เคี้ยวเคี้ยวดิเคี้ยวแล้วแลบลิ้นให้คนดูดู ไหนอยู่ไหนหมดแล้วอ๋อ
อืม
เอ๊ะ
นี่
เอ๊ะเออโอ้ยมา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 เอาน้ำลายมา มากินของหวานหน่อย อืมอืมอืม
เขาขึ้นไปแล้ว
อ่ะอีกอีกเอาให้หมด
พอแล้ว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 
อ่ะเดี๋ยวขอขอขอเสียงแบบเผ็ดๆหน่อย
อ๋อเผ็ดเผ็ด
เฮ้ยโอเคนะครับผมก็
เฮ้ยกูเผ็ดกูเผ็ดของจริง โอ้เผ็ด
นี่แหละเออหาน้ำเลยจ้ามากินน้ำของพี่ไหม ก็คือแฟนผมก็สู้ผมไม่ได้นะครับทุกคนก็คือผมเนี่ยเก่งที่สุดในวงการ ROV นะครับแล้วก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับทุกคนก็คืออย่าลืมไปเชียร์ทีมไทยกันด้วยนะครับก็คือตอนนี้เขาก็ยังแข่งกันอยู่นะครับก็สามารถเข้าไปรับชมการแข่งได้ในเพจ ROV Thailand นะครับทุกคนก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกด subscribe พี่ด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้พี่ขอตัวลาไปก่อนนะผมสวัสดีครับ